สบายดีพี่น้อง ทางนี้กับปิ้งปลาเด้อพี่น้อง
สบายดี พี่น้องปิ้งปลา ปิ้งปลากินกับตำบักหุ่งได้
ปิ้งปลากินกับตำบักหุ่งพี่น้อง
อันขึ้นแต่งมแหละ เมื่อย
เมื่อย เมื่อยเก็บปลาในหนอง พากันหิวข้าว
ปิ้งปลากินแล้วก็สิเมือ เมือสวรรค์แล้ว
แม่น กินข้าวแล้วก็เมือเมือแหละ
กลับแล้ว เมือยามน้อง
นี่ปลาเก็บขึ้นมา นี่หลายคนนี้แม่มอนก็ไม่ลง เพิ่นแบ่งให้เรียบร้อยแล้วล่ะ สองกระทะมันนี่ละเพิ่นให้ นี่ของผาก ของผากปลาเขาพรมเรียบร้อย แม่ลงกับแม่มอนอยู่ที่นี่พี่น้อง นั่งปลาขอใหญ่เด้อ โอเค
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
ตำบักหุ่งพี่น้อง
เพิ่นเมื่อย
ตำบักหุ่ง
นี่ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ฝีมือแม่มอน
กับข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นยุบ หิวแฮงกินก่อน บ่ถ้าปิ้งปลากินเลย
โอ้ย เพิ่นงมปลา
เมื่อยเด้ หาก็ขึ้นมานี่ มืดมืดแต่เช้า
มันบ่ได้คืองมปลาอยู่บกได้
บ่ได้งมปลาอยู่บกเด้อพี่น้องเด้อ งมปลาคอ งมปลาคออยู่หนองต่างกันกับงมปลาคออยู่เทิงบกพี่น้อง เพิ่น โอ้ เอฟซีเขาเจอ โอ้ พี่บ้าบ่
เอากิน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  เอาข้าวให้ข่อย ข่อยหิวแฮง ก็ข่อยก็เลยกินก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวสิยุบตำบักหุ่งละนะ ข้าวนี่อิ่มเลยเด้อ คือขึ้นมาแล้วก็หิวข้าวสั่นอยู่จังซี่ กินลาบ
ปลานี่ให้ลงเลย ปลาหั่นแหละ มันหักสุกแล้วจะจับมากิน
มันสิได้เลย
เออ เข้ามาโลด เข้ามาเลยโลด
ข่อยหาติบข้าวเอาไปใส่ติบข้าวเขานี่วะ คือบ่มีข้าวในติบนี่วะ
เขาห่อไว้ได้
แล้วใส่ติบข้าว หาเยวก็บ่เห็นบาดนี่ เอาแล้ว มาเปิดเบิ่งตู้เย็น อ้าว ติบข้าวในตู้เย็น
มันบ่แห้งบ่กระแดง เขาเอาเมี้ยนตู้เย็นตายเลยเด้
ตู้เย็นตายเลยดอก อ้าว ใส่ว่า โอ้ เสือไว้ตู้เย็นพี่น้องติบข้าววะ
เขาเมี้ยนหั่นแล้วมันก็บ่เย็น ข้าวมันก็อุ่นอยู่ตลอด ข้าวมันก็บ่กระแดกกระด้าง
มา มากินตำบักหุ่งพี่น้องตอนบ่าย กินแล้วก็เมือละ
ในใจหั่นบ่ทันอยากให้เมือ อยากให้อยู่อีกจักมื้อหนึ่งอีก มื้ออื่นจักเช้าจักเมือ
ทน ทน มันศีลบูชามื้อแลง คันข่อยให้นอนก็ได้ โอ้ยยาก
มันศีลบ่เฮ้ยมื้อนี้
แล้วมันศีลมันศุกร์มื้อนี้
บ่มีหยังดอก เฮามื้อนี้มันเวียกหลาย เมื่อย ดูดน้ำเก็บปลามันของลิ้นละเมื่อย
ข่อยก็จักนอนเลย
อยู่พักผ่อน
สี่ห้ามื้อพู้นแล้วข่อยในใจ
พักผ่อนมีแฮงก็
เออ มัน
ข้าวจากเมือดอก
กิน เฮ็ดกินคักๆ
เมือนำกันนี่แหละ มานำกันก็เมือนำกันเลย
โอ้ย ปลาน้องตัวน้องนี่ก็ยังจะได้กินอยู่ติเดือนห้า
อันนี้สรุปปิดมะโม่แล้วก็สรุปน้องกลางแล้วบัด
น้องกลางละ
มะโม่เก็บสุกเก็บขายเรียบร้อยแล้วก็สรุปน้องกลาง
เออ ยังน้องกลางทันได้กินมันบ่
บ่เลย
ใช่น้องกลาง
น้องกลางอะเปียงน้ำใส่ให้เด้
ดูน้ำใส่เด้
ดูน้ำใส่นะ
มื้อนั้นเขาเอาน้ำยังเขาเอา
มึก ปิดมะโม่แล้วก็พอดีดูน้องกลาง เจ้าบ่อยากก็กินไหม แซ่บได้แต่มะฮุ่งข่อย
มันเปลี่ยนนิสัย
น้องตัวนี้เก็บขายคู่มื้อคู่มื้อนี่น้องตัวนี้นี่ นี่น้องตัวนี้ตัวดูดแล้วนี่ของแนว คันดุเก็บขายก็มือ ปลาขาวปลาเข็งปลานั่นเก็บขายก็มือคันอยากลงไปเอา ลงไป งม2-3 บาทก็ได้แล้ว2-3 ถุงยางเขาแขน
บ่อยากเข้าบ่บ่เป็นไร
บัวดอก ปลาตัว เขาเยอะเย็นให้เมื่อกี้นี่ โอ้เครื่องจอกขาวเลย
ว่ากินน้ำเปลี่ยนนิสัยเด้อบ่อยากเข้าบ่
เมื่อยกูดีเลยว่าสู้มาให้กูนี่คักแล้วว่ะ
ใส่เพิ่นไปซื้อน้ำแข็งมาแช่ปลา หมูเย็นเหล่าให้กินเข้าไปในบ้าน
เอาแล้วทำไมเอามาซื้อหนูแข็งมามันเขาก็เขามาเมื่อยเมื่อยคือกันนะเขาก็ได้แก้เมื่อยมาแก้เมื่อยกันดีกว่า
แกเมื่อยแล้วหาปลาหมดมือเนาะเก็บปลาเมื่อยแล้ว
ยกให้แล้วเขายินให้เครื่องจอกว่ากูคืนได้อยู่คิดในใจว่า
มีแห้งยาวหัว
คืนได้อยู่ว่ะ
มีแห้งยาว
เอา นี่ ใส่เลย
ส่ง
อุ้ย สบายดีพี่น้องเอ้ยฮะกับปิ้งปลาสุก
พี่น้ำมาพี่ไหนเสาส่งน้ำมากัน
เอาพี่
เป็นเห็นอยู่ดอกเห็นอยู่ดอก
<laughs> กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวเที่ยงเลยจีปิ้งปลาฮ้อน
มา ข้าวบ่ายเป็นข้าวเที่ยง
เอ้าใครกินข้าวนี่
เขาบอกว่าก็คือไง
ไปดิข้าวให้มาเอาเมียน ตู้มันเพแล้วตู้ตัวนี้ฮะ
ๆบ่ซื่นบ่
บ่มันก็บ่ได้มันบ่ได้กระแรงกระด้างนะมันก็นุ่มอยู่ตลอด
มาแล้ว ปิ้งปลาห่อนห่อนแซ่บพี่น้องเอ้ยรวมสมบูรณ์เนาะเขาในนา ปลาในน้ำ
ข้าวก็หอมหอม
เขาก็หอมหอม
ข้อ12พี่น้อง
มีเขาในนา มีปลาในหนอง มี หนองปลาในน้ำเนี่ยดีที่สุด สบาย
อยู่พังพุ่นเขาแต่ละหน้าเขามีหมดในหนองป่าเขาไม่เห็น
ใครก็ยางมาเบิ่งปลาครัวอะไรนะ
เพื่อนลูกลำบาก
ยางมาเบิ่งเขานะ เป็น
มันไม่ยังมึกว่ามันจะมาคอไม่ตองไม่จะร้องของเขาอยู่พุ่น
ขอไปตองเขายัง
พูดจังมัน
บ่หูซื้อ
มันปลูกโม่จน มันปลูกโม่7 เฮกตาร์ผมเดี๋ยวนี้ครับ
เดี๋ยวนี้นะ
เริ่มต้นสุกเลยหาพ่อค้าเขาอยู่เนี่ยมันยังไม่ได้จนมันจะโอทิมซื้อจังไงครับ
ว่า
7 เฮกตาร์ผมไม่ให้คอยไปปลูก2 เฮกตาร์คอยเขา
ยังอร่นซื้อมันฮะ
ซื้อต้น ลูกระเบา
ลูกเบายิ่งบ่ เบาได้
ระเบาพัน
เบาพัน
อัน พ่อเฒ่าดีเนี่ยเจ้าผู้จักบ่ลูกพ่อเฒ่าดี
หูแล้วแถวดี
เออนั่นแหละลูก
ลูกแถวดีบ่เนี่ย
บ่หลานพ่อเฒ่าดี
ตามแถวดี
หลานพ่อเฒ่าดี
ปลาหาฮ้อนแซ่บ
คนเกิดเดี๋ยวนี้เนี่ยแม่มอนมาฮู้ ไปสู่บ้านคันคนนี้ว่าสุดทางมาจับ น้องแม่มอนไปอยู่บ้านจับคนได้เป็นลูกเป็นหลานคนได้เป็นน้องเป็นหนุ่ม บ่ฮู้ ฮู้คนเก่าๆแล้วฮู้หมดคนเก่าแม่มอนฮู้คนใหม่นี่บ่ฮู้
มันปลูกหมู7 เฮกตาร์
เออ
มันปลูกแซมใส่กันอ้อยมัน
หน้าเพิ่นอะไร
ดินมันฮะ ดินมัน10 ปลายเฮกตาร์
ได้ดินลายแท้อยู่ไส
โอ้โห
อยู่โคก
อะไรเขาไม่แต่เฮาแล้วบ่มีดิน
เขามาเอาเหิน
พอเฒ่าไม่เฒ่าเพิ่นบ่ได้มาเมีย
ตอนเขาว่าจะให้ไปจากได้ไปทางอะตอนนั้นเด้คือบ่ไปเอาตอนนั้น
บ่ได้ขอไปบ่
บ่ได้บ่ คือว่าให้ได้ไปทางมันดินหลัดดินหลวง
ออกไป
ไปมาเอาเด้อว่ะคือว่าในนั้น
เจ้าบ่มีท่าแห้งเจ้าสิไปผู้เดียวข่อยนี่ มันสิไปได้
บ่ได้เลยหมู่อันนั้นนะเด้หมู่เบิดหมู่เอาเบิดแล้วมาในไปหามันก็บ่ทันล่ะ เวลาหมู่ไปมันบ่จัก
เขาเลย
บ่ได้บอก
เขาเลยมีลูกมีหลานห่มห่อไปพากันลูกเต้าเขาหลายคน
อืม
เออโต
ไปเฮ็ดปึ๊บปึ๊บ
เออปึ๊บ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 มันก็ได้แหละ
อืม
เขาไปเลยอยู่นี่ของเต็งนะอยู่นี่ของเต็งแล้ววับแหละ
เออไม้หมดละติ
อืม ไก่บ่บ่อนเขาอะนะ
ดูป้า ดงเลย
สามสี่รักเนี่ยตัวนี้ไป
เบิ่งไปเอา
พายุเลยได้ แซ่บรีปลานี่ก็ได้
ตัวขอพังแล้วหัวเมียอยู่นี่จักได้แล้วขอพังแล้วเมียแล้วหัว
กินหอนๆเนาะเฮ้ย
กินห่อนๆแซ่บปิ้งปลาเนี่ย
มันมีอยู่มอง2 เฮกตาร์ขอพังเมียอยู่นี่ อาจจะที่ได้จังนั้นละ ไทยบัตรจังแรกเขาทาง
มอนห่อนพี่น้องเอ้ยหนานี่แดงซ้ำพี่จังห่อน หมดละ
ได้เงินจะเอารถขอไปดู
ดูค่ะ
ลงเลย
ไม้แล้วพังไว้ไปแล้ว
ลงเลย
อืม
จะได้จังนั้น จังว่ามันจะโจทย์มันหรือไม่โจทย์ไปพังเราเขาทาง
ยันเขาโจทย์บ่
แล้วเพิ่งเขาทางเลย
โตมาปักเอาย่างดินทางได้นี่เลยแล้วแล้วเนาะเฮาได้เป็นคนมาทาง
แม่ว่าเฉียวเขา
หากแต่บ่แม่นดงบ้านมันได้ดงบ้านเฮาเนี้ย
อ่ะ
มันมาทางดงบ้านเฮา
โอ้บ่ได้ได้เนี่ยนะบ้านอื่นมาทางกับบ้านเฮาบ่ได้นะ
เขาคือมาทางโรงพยาบาลเฮา
แล้วเขาจะไปพักหลักเนี่ย
บ่ได้คะแนนนั่นนะคันบ้านอื่นมาบ้านเฮาบ่ได้
ได้เงินเราจะเอารถฟอร์ดไปทางรถถูรถ ถามมันได้ไหมได้เงินบอก ว่าได้เงินได้เงินบ่ฮู้แล้ว ผมคือธนาคารเพิ่นให้ยืมไปเอ้า <laughs> ครับเป็นนักธุรกิจมีแต่ใช้เพิ่นให้
ได้เงินมีแต่เงินธนาคารแล้วสิ ยืมธนาคารนี่หยังบ่ใช่
เพิ่นให้แล้ว
โอ้ยเปิดกว้างแล้ว
ก็เมื่อแล้วมันบ่ยากเลยเอาเงินเอาคำบ่ยากเลย ไว้ถ้าต้องการ คันเอาน้อยก็เอาหลายๆ เดี๋ยวก็เอาน้อยแท้ เพราะว่า แห้งจะให้เอา เขาให้ไงติดหนี้เขา
ข้อยบ่เคยเขาได้อันคนซอย คือเขาบ่กุ้งบ่กิ้ง แม่ฮักพ่อแพงซอยเท่านั้นล้านเท่านี้ล้าน ข้อยสะออนเขาแท้ๆ สะออนเขา ข้อยบ่มีนั่น
อยู่ไสก็เฮือนมากุ้งอยู่บ้านโป่ยบ่เขาเห็นนะ
เขาก็
เรื่องลุงผมบ่
พาไปเบิดเถอะ ข้อยคิดว่าเจ้าสิมาขึ้นเฮือนเมื่อคืนนี่ เขาบ่เล่าเจ้าเนาะ
บอกอยู่ เขาบ่มา เขาเมื่อย เขาบ่สบาย
เขาบอกบ่ล่ะ
บอก นางน้อยบอก นางน้อยเพิ่นบอก ไปเมื่อย เขาบ่สบาย บ่ม่วนแล้ว เขาก็เลยบ่มา
บ่ทางวัน เอ้า คือหมอนมาบ่ บอก แล้วฮู้บ่ จักละ บ่ฮู้
เมียเพิ่นเด้บอก
จักเวลาเลย
เขาอ้นก็บ่มา
มาแต่ดึกๆ พุ้น
มาแต่เช้า มาแต่มันแจ้ง
ข้อยสองบ่อนนะ มื้อน่ะ ไปเฮือนกุ้งแล้วก็ไปเฮือนลุงหักมาหมดนี้ มาแต่ซ้ายพุ้น ไปเฮือนนะ
เป็นฮ้อนเด้
แซ่บเฮ้ย ปิ้งปลาขึ้นมาแต่หนองใหม่ๆ เนาะ แซ่บเนาะ ก็ได้ปิ้งถึงขนาด
หอมเนาะ
หอม ปลาธรรมชาติ
ปลาขาว ปลาปุก แซ่บ หอม
อีหยังกับของธรรมชาติเนี่ยแซ่บหมด ข้าวก็ธรรมชาตินี่บ่
ปุ๋ยบ่ใส่เลย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเขานี่ก็
บ่ใส่ปุ๋ย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเขาหน้า ธรรมชาติ ไม่ใช่ปุ๋ยขี้งัว เอาลงไปค่ะ
เขาว่าสิเขาหยอกไป โอ้ย โรงงานปุ๋ยเขาจะไปขายแล้วเนาะ ตัวบ่ซื้อเขา บ่จักกันแล้ว เรื่องของเขาแล้วนะว่า
ขายก็ยาแล้ว
บ่มีแต่เฮาละ เขามีแต่เฮานี่แหละ หลายคนเขาซื้อดอก อุตส่าห์ไผก็ใส่ปุ๋ย มีแต่เฮานี่แหละว่ะ เฮาบ่ใส่ มันงาม เฮางามอยู่
นาเฮางาม มันอยากใส่ปุ๋ยเห็นยัง
เสียเงินเสีย
เฮาผัดปุ๋ยธรรมชาติ ขี้งัวมี
ใส่ <coughs> ได้กระทบเพิ่งแล้วแหละค่ะ
เขาว่าเขาหน้าต้นเขาใส่นี่ได้ขนาด แต่บ่ใส่ก็ยังได้เหรอ โอ้ย ได้ขนาดก็ได้ ได้แต่มือมันใส่แล้ว ใส่ไปใส่ไป เจ้าก็หมด หมด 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 เจ้าไอ้ถมปุ๋ยใส่ได้จังได๋ฮะ เออ จืดเข้า จืดเข้าแล้ว เจ้าถมปุ๋ยแล้วบัดนี้
เอา คลิปนี้ก็แม่นว่าลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บาย